แมนไชก็คิดว่าสิเดินทาง ไปหลายๆจังหวัดไปมา กราบสบายดีและสวัสดีกันเบิดสุขุสุคน ตอนนี้บ่าวแมนไชอยู่ที่สถานี BTS อโศกเนาะทุกคน ตอนนี้บ่าวแมนไชก็ เดินทางมาจาก BTS Bearing เนาะทุกคน แต่ว่าบ่าวแมนไชนั่งรถเมล์มาเนาะรู้สึกว่าใช้เวลาโดนดมเกือบชั่วโมงเนาะนั่งรถมาประมาณ 10 กิโลนี่แหละทุกคน แต่ว่าใช้เวลาโดนหลาย ตอนนี้บ่าวแมนไชสิพาทุกคนไปสนามหลวงเนาะว่าสิไปวัดพระแก้วทุกคน แต่ว่าตอนนี้บ่าวแมนไช สิพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศอยู่ที่อโศกก่อนเนาะ ว่าเป็นจังไดเนาะ นี่ทุกคนบรรยากาศอยู่ที่ ถนนอโศกเนาะคือว่าเป็นย่านธุรกิจที่ว่า มีความ เจริญหลายเนาะ มีแต่ตึกสูงๆมีแต่ การจราจรที่ว่าค่อนข้างว่า รถหลายเนาะ เส้นทางนี้ก็สิเป็นเส้นทางไป สวนเบญจกิติเนาะทุกคนหรือว่ามีแต่ตึกสูงๆเลย สุดยอดเลยทุกคน แต่ห้างข้างหน้าของเราก็สิเป็นห้าง Terminal เนาะ ห้าง Terminal 21ทุกคน เดี๋ยวบ่าวแมนไชก็สิลงไปนั่ง BTS เอาเนาะทุกคน และบ่าวแมนไชก็สิลงไป นั่ง MRT เอาเนาะเพราะว่า นั่งรถเมล์รู้สึกว่าใช้เวลาโดนหลายเนาะ น่าจะบ่ไหว โอ้ทุกคนแถวนี้บรรยากาศ เจริญขนาด บ่าวแมนไชก็สิเข้าไปใช้ บริการของรถไฟฟ้า MRT เนาะทุกคนแล้วก็สิพาทุกคนเข้าไปชมห้าง Terminal เนาะน้อยหนึ่งแล้วก็เฮาจังสิเดินทางไปเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันทุกคน เนาะทุกคนบรรยากาศอยู่ที่สถานีอโศก คนหลายขนาดทุกคน เนื่องจากว่าบ่อนนี้มันเป็นจุดเชื่อมต่อเนาะเพราะว่ามันมีสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินเนาะ แล้วก็ สามารถมานั่ง BTS ได้เนาะ ซึ่งว่าเป็นสายสีฟ้ากับสายสีเขียวเนาะ และบ่าวแมนไชก็สิลงไปจุดนั้นเนาะจักหน่อย แต่ว่าตอนนี้เฮาสิพาทุกคนเข้าไปเบิ่งห้าง Terminal ก่อนเนาะ บ่าวแมนไชก็มานี่เป็นครั้งที่2เนาะ สำหรับห้าง Terminal นี่ทุกคนบรรยากาศอยู่คนหลายหลาย ห้าง Terminal ในจุดนี้สิมีแต่ตึกสวยงามเนาะมีแต่ตึกแปลกๆ <laughs> มีตึกหลายในเขตนี้ทุกคน เดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปเบิ่งห้าง Terminal เนาะ และเราจะเดินทางด้วย รถไฟฟ้า MRT เนาะทุกคน สิเป็นบันไดเลื่อนที่ว่ายาวที่สุดเนาะ ถือว่ายาวที่สุดแล้วก็สูงที่สุดทุกคนเป็นบันไดเลื่อน อยู่ในห้างนี้เนาะ แล้วก็ห้างแห่งนี้ก็ถือว่าจุดเด่นก็คือห้องน้ำ แล้วก็การตกแต่งต่างๆเนาะ เดี๋ยวเราสิพาทุกคนเลาะชมบางส่วนเนาะของห้างแล้วเราจึงเดินทางไป ที่สนามหลวงโดย รถไฟฟ้า MRT เนาะ สวยงามขนาดทาง ชาวต่างชาติหลายเนาะทุกคนในห้างแห่งนี้ แล้วก็ในห้างแห่งนี้ก็สิมี ร้านอาหารหลากหลาย ประเทศเนาะที่ว่า มีอยู่ในนี้เนาะ แล้วก็เป็นห้างที่ว่าหรูหราหลาย ค่อนข้างว่าคนหลาย บ่น้อยหน้าไอคอนสยามเนาะทุกคน ที่ว่าหลายเนาะ คนหลายขนาด ชั้น 4เนาะตอนนี้ เดี๋ยวเราสิพาทุกคนไปอีกโซนหนึ่งเนาะ คนหลายขนาดเนาะ หรูหราขนาด แล้วก็มีหลายอย่างให้เบิ่งเนาะอยู่นี่ นี่ทุกคนไฮไลท์ของห้างแห่งนี้เนาะ ก็สิมีสะพาน สวยงามเนาะ คน นี่ทุกคนมีสะพาน นี่เนาะ ถือว่างามหลาย บ่แม่นใช่ก็คิดว่าสิเดินทาง ไปหลายๆจังหวัดไปมาเลเลยเนาะสำหรับทริปนี้แต่ว่าคือว่าอุปกรณ์เฮาก็ขัดข้องหลาย คือ กล้องเฮา ตัวที่เฮาถ่ายตัวนี้ก็เฮาก็ได้มื้อนี้เนาะทุกคนเห็นบ่ที่ว่าคลิปของบ่าวแมนไซจะมีคลิปที่ว่าเป็นตาเบิ่งแล้วก็บ่เป็นตาเบิ่งเนาะเนื่องจากว่าเฮาก็ มีการขัดของเนาะของกล่องของเฮาก็เลยเฮ็ดให้สภาพหลายๆอันบ่เอื้ออำนวยเนาะต่อการที่จะเดินทาง ไป เฮ็ดคอนเทนต์แล้วก็ เดินทางไปเที่ยวให้ทุกคนได้เบิ่งนำเนาะบ่าวแมนไซก็เลยตัดสินใจเลื่อนเนาะ คิดว่าสิไปข้างหน้า เที่ยวหน้าเนาะจังสิไป ในห้างแห่งนี้ก็สิมี ร้านอาหารหลากหลายชาติเนาะที่ว่า แล้วก็มีอาหาร หลากหลาย ทุกๆประเทศเนาะ มีจีนญี่ปุ่นเกาหลี แล้วก็มีลูกค้า จากต่างประเทศค่อนข้างหลายเชื้อชาติเนาะที่เข้ามาใช้บริการ ถือว่าหลายเนาะบ่น้อยหน้าไอคอนสยามคือบ่าวแม่นไซว่าเนาะ เดี๋ยวเราสิลงไปแล้วเนาะ เดี๋ยวบ่าวแม่นไซสิพาทุกคนไป ชมห้องน้ำเนาะที่ว่าบ่ธรรมดาเนาะ นี่ ชั้น3เนาะทุกคนตัวนี้ นักท่องเที่ยวก็หลายหลาย นี่ทุกคนโซนนี้ สวยงามขนาดโซนนี้ เหมือนกับได้มาย่างอยู่ยุโรปเลย <laughs> การตกแต่งเนาะ เป็นการตกแต่งแบบคล้ายๆแบบ สถาปัตยกรรมแบบยุโรปเนาะ ในโซนนี้เนาะทุกคน เราสิสังเกตเห็นว่าเพิ่นเฮ็ดคือเป็นแบบสนามบินเนาะ คือแบบว่าเป็นแบบว่า คือเป็นแบบว่า คือแบบว่า station ของสนามบินเนาะทุกคนคือสถานีของสนามบินนะ อยู่ในห้างแห่งนี้ถือว่าป้ายขึ้นขั้นไดบันไดเลื่อนแต่ละบ่อน เป็นแบบป้ายของบ่อนไปรันเวย์เลย ชั้นลุ่มเนาะชั้น G ก็สิเป็น โซนอาหารเนาะทุกคน เป็นโซนอาหาร คนหลายขนาดทุกคน เนาะทุกคน ประมาณนี้ทุกคนสำหรับการพาเลาะ ห้าง Terminal เนาะเดี๋ยวเราสิไปขึ้นรถไฟฟ้า MRT เนาะเดี๋ยวเราสิพาทุกคนไปขึ้นรถไฟฟ้า MRT ทุกคนเดี๋ยวไปนำกันเนาะ จากห้าง Terminal เนาะสิลงไปสู่สถานี รถไฟฟ้า MRT เนาะ เราสิเดินทางไปสนามหลวง เราสิเดินทางด้วยรถไฟฟ้า MRT เนาะ เพราะว่านั่งรถเมล์ช่วงนี้รถติดหลาย ใช้เวลาโดนหลายเนาะเราเลยสินั่งรถไฟฟ้าเอา รถไฟนี่สามารถช่วยการจราจรของไทยได้หลายขนาดทุกคน ถ้าบ่มีรถไฟฟ้านี่ถือว่ารถนี่ ติดขนาดเลยล่ะ ถือว่าจะเป็นเมืองที่ว่าบ่น่าอยู่เลยล่ะ มันสิมีการจราจรที่ว่าติดแฮงโลดเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่ง ทางลงของสถานีรถไฟฟ้า MRT เนาะ ที่ว่าติดกับถนนอโศก ตอนนี้เราก็ลงมาสู่สถานี MRT ในเขตอโศกเนาะ แต่ก็สถานีนี้ก็สิเป็นสถานีสุขุมวิท 23 เนาะทุกคน เป็นสุขุมวิท 23 ทางนั้นก็สิทางขึ้นไปสู่ถนนฟากนั้นเนาะ แต่ว่าทางนี้ก็สิเป็นเส้นทางลงไปซื้อตั๋วทุกคน เดี๋ยวบ่าวแมนไชก็สิซื้อตั๋วไปวัดมังกรเนาะ บ่แม่นไปวัดมังกร บ่าวแมนไชจะซื้อตั๋วไปลงที่สถานีอยู่แถวสนามหลวงพู้นเนาะ น่าจะเป็นสถานี บ่าวแมนไชจะเดินทางไปที่สถานีสนามไชเนาะ เราจะออกจากจุดนี้เนาะ มานี่เนาะทุกคน เดี๋ยวเราสิซื้อตั๋วเนาะ โอเคทุกคน ตอนนี้เราได้ตั๋วแล้วเนาะ เราก็สิ ตอนนี้เราได้ตั๋วแล้วทุกคน เราก็เดินทางเนาะ เนาะ ก็สิมีเจ้าหน้าที่เพิ่นอำนวยความสะดวกให้ผู้ที่ว่าเพิ่นพิการเนาะ ตอนนี้เราก็จะลงมาถ้ารถเนาะ สวยงามเนาะ ด้านลุ่ม เป็นรถไฟฟ้าทุกคน ทุกคน ตอนนี้เฮามาฮอดที่สถานีสามยอดเนาะ ซึ่งว่าเมื่อกี้บ่าวแมนไชเข้าไปเบิ่งโทรศัพท์แล้วเห็น FC เพิ่นทักมาเนาะ ว่าอยากมาหาบ่าวแมนไช บ่าวแมนไชก็เลยว่ากำลังจะไปที่วัดพระแก้วเนาะ เพิ่นก็เลยว่า รอพี่ด้วย อยากไปด้วย เพิ่นว่า อยากไปนำเนาะ เพิ่นว่าอยากมาเนาะ เพิ่นว่าอยากมาเจอบ่าวแมนไชเนาะ บ่าวแมนไชก็เลยบอกว่าสิถ่าอยู่สถานีสามยอดเนาะทุกคน แล้วเราก็สิไปลงอยู่สถานีสนามไชพร้อมกันเนาะทุกคน และถ้าเบิ่งเนาะ เพิ่นสิเป็นแนวใด เฮาก็บ่ทันเคยเห็นเพิ่นจักเทื่อเนาะ สำหรับ FC ผู้นี้ เดี๋ยวเฮาก็ถ้าเบิ่งเพิ่นเนาะ <laughs> มื้อนี้มีผู้ที่สิพาเลาะพาเที่ยวละมื้อนี้ <laughs> มีผู้ที่สิพาเฮาไปเบิ่งสถานที่ต่างๆเนาะ ดีใจเนาะที่ว่ามี FC ผู้ที่มักในการเฮ็ดคลิปของเฮาเนาะทุกคนบ่แม่นใช่ก็เฮ็ดคลิป ตอกๆแตกๆ <laughs> มื้อนี้ก็ถ้าไปเจอกันอยู่ที่วัดพระแก้วเนาะ
เดินผ่านทางออกแล้วก็ไปเห็นรถไฟฟ้าสายสีม่วงเลยก็ได้
ตอนนี้เราก็ขึ้นที่สถานีสามยอดป่ะบ่นี่บ่อ้าวฝนตก โอ้ตอนนี้เราขึ้นมาที่สถานีสามยอดฝนตกทุกคน <laughs> ได้เข้าวัดพระแก้วอยู่บ่มื้อนี้ อันนี้โครงการ
เนี่ยสายสีม่วง
โอ้
แต่ว่าเชื่อมไปข้างล่างใต้ดินกับสายสีนี้
โอ้
แล้วตึกใหญ่น่าจะทุบออกเป็นสถานีสายสีม่วง ข้างหลังตรงนู้นเป็นคลองโอ่งอ่าง
โอ้ ตึกนี้จะทุบเหรอ
เนี่ย
โอ้
ทำสถานี
โอ้โห ตอนนี้จะเป็นโครงการที่ว่าเพิ่นจะสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงเนาะทุกคน บ่แม่นไสก็เฮาก็ฮู้เนาะ จากพี่ หยังเกาะพี่หยังเนาะ พี่ทีเนาะอ๋อ เดี๋ยวผมแม่นไสก็ได้ <laughs> ครับ เนาะทุกคน เฮาก็ฮู้จากพี่ที่นี่เนาะเพิ่นเป็น FC ของเฮาที่ว่านัดเจอบ่าวแม่นไสเนาะแต่ว่าเพิ่นก็บ่ประสงค์จะโชว์หน้าตา <laughs> บ่าวแม่นไสก็เลยบ่ได้ ให้ความเป็นส่วนตัวของเพิ่นเนาะ ตัวนี้ถนนเจริญกรุงทุกคน